ไพรธรรมคุณวิทยาสร้างคนดีมีคุณธรรม สวัสดีและขอต้อนรับท่านผู้ปกครองทุกท่าน เข้าสู่การประชุมผู้ปกครองนักเรียน ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนไพรธรรมคุณวิทยาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ตั้งอยู่ถนนหมายเลข สองสี่ โชคชัยเดชอุดม ตำบลไพร อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงปีที่หก มีนักเรียนจำนวน สี่ร้อยสี่สิบสี่ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่สิบเอ็ด คน ปัจจุบันมีนายประกิตชูจิต ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา และมีนายก่อพงษ์พรหมทา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนไพรธรรมคุณวิทยา มีวิสัยทัศน์ จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยการบริหารแบบมีส่วนร่วม ด้วยนวัตกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีพันธกิจมุ่งสู่การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สู่การขับเคลื่อนนวัตกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา พัฒนาคุณภาพผู้เรียนและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน พัฒนาระบบภาคีเครือข่ายของสถานศึกษา พัฒนาสื่อเทคโนโลยี สภาพแวดล้อม และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อกระบวนการจัดการเรียนรู้ จากวิสัยทัศน์และพันธกิจ นำสู่การปฏิบัติและจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาศักยภาพและคุณภาพผู้เรียนอย่างหลากหลายด้าน ด้านวิชาการ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มุ่งให้ผู้เรียน มีสมรรถนะและสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามแนวทางการจัดการเรียนรู้บูรณาการ เอส เอ็ม ที ทั้ง หก ระดับชั้น ได้แก่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องดินและปุ๋ย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง เรื่องพืชผักสวนครัว ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เรื่องไม้ดอกไม้ประดับและไม้ผล ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ เรื่องพืชสมุนไพร ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า เรื่องการเลี้ยงไก่พื้นเมืองและเห็ดนางฟ้า ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เรื่องการเลี้ยงกบ กุ้ง หอย ปู และปลา กิจกรรมส่งเสริมด้านวิชาการภายในโรงเรียนได้แก่ สัปดาห์วิชาการภาษาไทย สัปดาห์วิชาการคณิตศาสตร์ สัปดาห์วิชาการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สัปดาห์วิชาการสังคมศึกษาอาเซียน สัปดาห์วันคริสต์มาส สัปดาห์วิชาการศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ สัปดาห์วิชาการการงานอาชีพ และสัปดาห์กีฬาภายในโรงเรียน กิจกรรมส่งเสริมด้านวิชาการภายนอกโรงเรียน ส่งเสริมนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา สู่เวทีการแข่งขันระดับชาติ ระดับสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษครั้งที่ สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ สรุปผลการแข่งขันอยู่ในลำดับที่ หก ได้รับรางวัลระดับคุณภาพเหรียญทอง ยี่สิบสี่ เหรียญ เหรียญเงิน สาม เหรียญ และเหรียญทองแดงอีก หนึ่ง เหรียญ เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาการระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สอง รายการ ได้แก่ โครงงานภาษาต่างประเทศ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุเหลือใช้ ระดับชั้นม.ต้น ส่งเสริมนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมงานวันมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สืบสานวันมรดกไทยครั้งที่ เก้า ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดคลิปวิดีโอหัวข้อ เอาตัวรอดในสังคมสองขีดยุคโควิด สิบเก้า ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดคลิปโครงการจิตอาสาพัฒนาชุมชน สังคมให้น่าอยู่ เรื่องจิตอาสาวัยใสพาพ้นภัยโควิด สิบเก้า ส่งเสริมนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ได้รับรางวัลระดับคุณภาพเหรียญทอง ลำดับที่ ห้า ในการแข่งขันประกวดขับร้องเพลงสากลระดับชั้นม.ปลาย และการประกวดละครประวัติศาสตร์ ได้รับรางวัลระดับคุณภาพเหรียญทอง แปดสิบสองจุดสี่ศูนย์ คะแนน และในวันนี้ท่านผู้ปกครองจะได้รับชมการแสดงสดๆจากลูกๆนักเรียน ด้านดนตรีได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดวงดนตรีโฟล์กซองรุ่นประชาชน จัดโดยอุทยานการเรียนรู้องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ได้รับคัดเลือกให้เป็น To be Number One Idol เป็นตัวแทนระดับจังหวัด เข้าร่วมการแข่งขันในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือต่อไป ด้านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดระเบียบแถวสวนสนามลูกเสือเนตรนารี ประจำปี สองพันห้าร้อยห หกสิบห้า กิจกรรมยุวกาชาดได้รับรางวัลชมเชย การประกวดโครงงานสุขภาพ ด้านกีฬา ได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษา คัดเลือกตัวแทนจังหวัดศรีสะเกษ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองเหรียญทอง สามเหรียญเงิน สามเหรียญทองแดง ได้แก่ ชนะเลิศเหรียญทอง ขว้างจักรชาย และวิ่งผลัดผสม สี่คูณสี่ร้อย เมตรชายหญิง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เหรียญเงิน ทุ่มน้ำหนักชาย วิ่งผลัด สี่คูณสี่ร้อย เมตรหญิง วิ่งผลัดผสม สี่คูณหนึ่งร้อย เมตร ชายหญิง นอกจากนี้ยังพัฒนาทักษะด้านกีฬาฟุตบอลและฟุตซอลอย่างต่อเนื่อง และส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันรายการต่างๆ ตามช่วงอายุที่มีโอกาสและแมตช์การแข่งขัน ภายใต้ชื่อ ทีมไพธรรม เอฟ ที เพื่อเติมเต็มและส่งมอบโอกาสในการพัฒนาสู่นักกีฬาอาชีพตามศักยภาพของแต่ละคน ผลงานด้านกีฬาฟุตบอลและฟุตซอล ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ฟุตซอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี และรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ฟุตบอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ในการแข่งขันกีฬานักเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม คณะผู้บริหาร ครู และนักเรียน ร่วมถวายเทียนพรรษา เนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา เพื่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทย กิจกรรมสอบธรรมศึกษาแม่กองธรรมสนามหลวง ธรรมะชั้นตรี ชั้นโท และชั้นเอก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมทำบุญตักบาตร ประดิษฐานพระพุทธรูปประจำโรงเรียน กิจกรรมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ ด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา สนับสนุนครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้ารับการประชุม อบรม สัมมนา เพื่อพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ และนำความรู้สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างเต็มตามศักยภาพ สนับสนุนครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมประกวดสื่อนวัตกรรมทางการศึกษา ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับคุณภาพเหรียญทอง จำนวนสองรายการ ได้แก่ ครูคุณันอยู่พระเนตร ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ และครูอรทัยอยู่เย็น ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ เป็นตัวแทนองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ เข้าร่วมประกวดสื่อนวัตกรรมทางการศึกษา ระดับประเทศ ณ จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับคุณภาพเหรียญทอง ครูสุภีศรีน้อย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ครูผู้มีผลงานดีเด่นด้านการผลิตสื่อการเรียนการสอน หัวข้อ นวัตกรรมครูสู่คุณภาพผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย การพัฒนาด้านอาคารสถานที่ จัดสร้างรั้วกำแพงคอนกรีต ด้านทิศใต้ จากพลังศรัทธาระดมทุนศิษย์เก่า ผู้ปกครองนักเรียน คณะครู ผู้บริหาร และผู้มีจิตศรัทธา ปรับปรุงภูมิทัศน์และแหล่งเรียนรู้ภายในบริเวณโรงเรียน เช่นลานพระธรรมคุณ ฐานการเรียนรู้ต่างๆ ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางการจัดการเรียนรู้บูรณาการ เอส เอ็ม ที สู่วิถีชุมชน ในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณท่านชาญชัยจันดี ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนไพรธรรมคุณวิทยา ท่านคณะกรรมการสถานศึกษาทุกๆท่าน คุณแม่ออนประภาสัมพันธ์ ประธานคณะกรรมการชมรมผู้ปกครองและครู โรงเรียนไพรธรรมคุณวิทยา คณะกรรมการชมรมทุกท่าน และขอบพระคุณท่านผู้ปกครองนักเรียนทุกท่าน ที่ให้ความไว้วางใจโรงเรียนไพรธรรมคุณวิทยา ให้ดูแลเอาใจใส่บุตรหลานของท่านคณะครูและผู้บริหาร ขอขอบพระคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างสูง ขอบพระคุณค่ะ
ฟ้าชมพูเฟื่องฟูรุ่งเรืองรอง นักโซ่ทองของใจไปชั่วการ หลวงพ่อพิพัฒน์ธรรมคุณเรากับการ สถิตฐานไปธรรมคุณก้าวไกล มีความรู้คู่คุณธรรม เป็นผู้นำพัฒนาทั่วถิ่นไทย พระธรรมคุณแผ่ไปบุญล้อมดวงใจ เหนือสิ่งใดคือชาติศาสตร์องค์ราชา ไปธรรมคุณเวทยาเดชชั้น สถาบันรวมใจชาวประชา ธรรมจักรสัญลักษณ์ของชีวา พระสุขาผู้ค้นหาเสสะเกต